สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์ล่าสุดพร้อมกับอัปเดตพยากรณ์อากาศล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนยังหลายยังกันนำอยู่เนาะพี่น้องเนาะเฮามาเบิ่งกันเลยค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้บริเวณความกดอากาศ สูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้
Come, come, come. You you pray throw throw it.
ส่งผล ทำให้ลมตะวันออกและลม ตะวันออกเฉียงใต้
Throw to Koko, then Koko throw to you.
พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยลักษณะเช่น นี้ส่งให้ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้พี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานทุกท่านระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมอาจสิก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่รุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเฮามาเบิงเรดาร์ที่หนึ่งกันเลยเรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมพื้นที่อำเภอหนองวัวซ้อเพ็ญจังหวัดอุดรธานีภูเรือเชียงคานเมืองนาด้วงจังหวัดเลยหนองบัวแดงเมืองจังหวัดชัยภูมิเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นเขาค้อเมืองหนำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์พระทองคำจังหวัดโคราชค่ะอีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
Okay, Papa pray. Papa pray. You throw give Papa. You
บึงกาฬและกะสปปลาว
you pray with her.
ในส่วน ของเรดาร์ราย
Throw, then she throw to you.
จังหวัด
Throw, she throw to you.
แอดมินก็อัปเดตให้พี่น้องเลยนะ
Understand? Okay. You go and stand there.
สำหรับเรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำภู
Ah, I throw to you. Then you throw to her.
อุดรธานีสกลนครจากคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วอยู่ดีมีแห้งฮักแป้งคือเก่าจึงได้กับฝากช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยการกดติดตามให้เด้อขอบคุณหลายๆไปแล้วจ้า
Ah, throw, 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 throw.